ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผม Knock Konck Channel ใน Minecraft Map ที่มีชื่อว่า อะไรอะเชสเชสนะฮะ ลืมไป map ที่ไม่ว่าเชส ออกไปดูฮะ ออกไปดูฮะ map it a chest PE นะครับ in a server in a chest PE นะครับผม ผมก็ มาทักเล่นจนกว่า ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ข้างล่างน่าลงไปดูจังครับผมนะ อย่างแรกเราก็ต้องไปดูในเชสครับผม มีต้นไม้มีเตียง เอาเตียงออกมาก่อน เตียง อ่านไม่ออก ที่บอ on in the night แล้วก็แลบลิ้นใส่ the object in tape in the the desert RPE อันอะไรสักอย่างนะฮะ ปึ๊บ Twitter in Keeper Thank for download my map ไม่รู้ อ่านไม่ออก ที่นอนเรานอนตรงนี้เลยฮะ อย่างแรก ก็ตัดไม้ ไม่มีอะไรมากไปกว่าตัดไม้ครับผมมาก เรามาเริ่มตอนแรกเราก็ถูกตัดไม้อะ ไม่มีไม้อะ ไม่มีไม้มันจะ ไม่มีชีวิตชีวาในการสร้างบ้าน ตัดต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยว part หน้าก็ ต้องไป ขอ quest จาก ต้องไปหา quest ละฮะ ว่าจะทำ quest อะไรดี ต้องเลือก มา quest เอาแบบไม่ยากเกินไป แล้วก็ไม่ง่ายเกินไปครับ quest ไปถ้า quest ไป Nether บอกได้เลย ไม่อยากจะพูดอะ ไม่มีลง Nether เวอร์ชัน 0.11 มันยังไปไม่ได้ ตึ๊บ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  ลาวา ย้ายเตียงก่อน วางไม่สวยเลย เราเป็นคนชอบนอน นอนโหดๆนะนอนตรงนี้ ต้นไม้มันก็สูงเกิน โอ้ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะ โอ้โห เสียงรถเต็มเต็มเลยโอ้โห เพียบเลยครับผม โอ้โหเสียงรถอย่างเยอะ บ้านติด ถนนนี่มัน ไม่ดีเลย ตัดไม้ต่อ ถ้าอยาก ได้ texture pack หรือ texture pack นี้เดี๋ยว จะมาแจกตอน50 ซับครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมก็ไป ที่จริงผมก็ไม่ชอบ texture pack ฮะแต่ดัน ไปค้นหาใน Google มาได้มา จาก channel หนึ่งอะจาก channel หนึ่งนะ อ้าว โอ้โห skeleton อย่างแรกที่ต้องทำคือ นี่ ตัวคราฟวางไว้ตรงนี้ วางเป็น เราก็ต้องทำนี่มาก่อน ทำมาก่อนนะผม แล้วก็ไป นี่ฮะแตงโม เอาออกให้หมดนะผม เราต้องกินแตงโมไปเรื่อยๆผมมา เราก็ขุดนี่1 2 3เอาได้ซีด กัน1 2โอ้ตกน้ำตกน้ำลงยากจัง ปลูกแตงโมอย่างเดียวครับผม พัมกินไม่รู้ปลูกไปมันจะได้อะไรครับ1 4 5 6 5อันนะผมปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บไม่พอ อีกนิดนึง1 2 3คลิปนี้อัพวัน ทำวันนี้น่าจะอัพลง ประมาณวันไหนก็ไม่รู้ฮะ แล้วแต่อารมณ์อะ ผม ถ้า ไม่ต้องถามมาทำไมผมอัพคลิปได้ทุกวันนะ อัพได้ทุกวันเพราะคลิปผม ดองไว้เยอะฮะ แต่มันหมดไปตั้งแต่เมื่อวานนะ หมดไปแล้วฮะ นี่ก็ไปทำใหม่ครับผม แล้ว ถามผมมีเวลาเยอะ ไม่คือ ผมเรียนแค่ วันอาทิตย์นะ ถึงเที่ยง ครับ ผมเรียนแค่วันอาทิตย์นะ ไม่ได้เรียน ทุกวันนะผมเรียนแต่ว่า เรียนแค่ ช่วงวันอาทิตย์อย่างเดียว ผมไม่ชอบ ไปเรียน พวกกศนนะฮะกศนกศิลาน เราก็ได้ทานแล้ว แล้วเรามาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยเรื่องเรียน ไม่ก็ เราก็ อันนี้เราน่าจะทำไปยาวๆนะ จนกว่าจะได้เควส เสียงอะไรตกน้ำ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหรู้เลยเสียงอะไรตกน้ำ โอ้โห มันนี่เอง ลืมไปทุบสปาว ไม่เป็นไรนะเราก็ กดเหมืองไปฮะ เดี๋ยวเช้ามันก็มองเองฮะ มันมืดอย่างนี้เนี่ย ก็ไบรท์เนี่ย ก็ปรับเป็นไบรท์เนี่ย แล้วนี่ทำไมมันมืดอย่างนี้ โอ้โหลาวาอยู่บนหัว เออ เกือบตาย ซีรีส์นี้เราจะไม่จบจนกว่าจะตายนะครับผม แต่ตายแบบโง่ๆเราไม่นับนะฮะ ตายแบบโง่ๆโห ปิดคลิปแบบ ซีรีส์ จบแบบง่ายๆเลยถ้างั้นนะฮะ ตายแบบ เจอเสื้อซาด ตก ตา แล้วก็จะมาทำโต๊ะคราฟไว้ในนี้สักอันหนึ่ง เสียงสเกลเต็มเลยฮะ คุณเหล็กครับผม เสียงสเกลเต็มเลย เสียงสเกลโคตรจะเยอะ ขุดต่อไปครับ ที่จริงก็กะจะไป ฝึกหัด PVP นะ PVP จะไป PVP กับนิวะคุงอะ อยากจะ PVP กับนิวะคุงมากเลย นิวะคุงเขาท้ามาเขาบอกเล่นด้วยกันไหม ผมจะท้านิวะคุง PVP ความโหดอะผมจะต้องโหดกว่า ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะ ต้องรอจนกว่าจะเช้านะ เราก็ขุดไปหมดอะเจออะไรขุดหมด ผมว่าลงมาทางนี้ แล้วก็ขุด เป็นเหมืองลงไปดีกว่า เสียงก้องแก้งก้องแก้ง อันนี้ผมได้ยิน คนเดียว ตอนนี้เราก็เจอเหล็กเยอะมากเลยอะ ขุดต่อไปเรื่อยๆครับผม เราต้อง ขุดไปจนกว่า เสียงข้างบนจะหาย ดังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง แล้วเราจะขึ้นไปบวก เหล็กเยอะ เหล็กโคตรเยอะครับผมถือว่า เราไปบู๊ด้วยว่า โอ้เจอเหล็กอีกแล้ว จะไปบู๊ก็เจอเหล็กฮะโอ้ my goodness ฮะ my goodness โคทอง ยังมืดอยู่เลย เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมันคือใบหยาง เฮ้ยเอามาให้เราคิวหน่อย วางผิดโน่ เอามาเอามา โอ้ย โอ้โหเกือบตาย ขุดตรงนี้ได้แล้วฮะ ใช่หรือเปล่า ขุดได้แล้วฮะ เราก็จะคงต้องเผาเหล็กก่อนนะฮะ เพื่อทำชุดเกราะ วางท็อตด้วยเดี๋ยวเกิดในนี้เราจะซวย เหล็ก40 ออน โค โคมา สองอันนะผม สติ๊ก หนึ่ง สอง เราก็ไปปักครับผมปักให้ถูก เปิดพัดลมแป๊บนะฮะขอโทษด้วย ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าไปก็ขอโทษด้วยนะครับผม ผมร้อน ผมว่าโคน่าจะพอได้แล้ว น่าจะไอรอน ทำชุดทั้งตัวอุปกรณ์เลยครับผม เราคิดเควสแรกออกแล้วอุปกรณ์เหล็ก อุปกรณ์เหล็กทั้งหมดครับผม เราต้องทำอุปกรณ์เหล็กทั้งหมดอะ อุปกรณ์เหล็กและก็ชุดเหล็กทั้งหมดอะ เราจะทำกล่องเควสเอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องขุดลงไปหาเมือง เราไปกันด้านล่างนะ Emerald งอ Emerald ไม่เอาฮะไม่ชอบ ไม่มี NPC ด้วย สุดแล้ว สุดทางแล้วสุดทางแล้ว โอ้ diamond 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 โอ้โห part แรกมาก็ diamond มาแล้ว มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้โอ้ เจอ diamond emerald แล้วก็ทองแล้ว ถือว่าโชคดีอะน่า แบบนี้ บอกได้เลยว่า ชิวๆ เราก็ต้องทำอะไร แล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะว่า 11.1 11.1 มันทำโกเลมแน่ ถ้าทำได้ก็จะทำไว้สักตัวหนึ่งอะ มาปกป้องบ้านเรา อ๋อเจออีกแล้วฮะ อ๋อ ถือว่าเป็นการลงเหมืองที่ดีนะครับ นี่กี่นาทีแล้วนะครับ17 นาที ยังไม่พอผม เราจะขุดไว้ให้มัน แบบว่าเยอะๆฮะเดี๋ยวก็เจอ เรายังไม่ขุดฮะเราเอาไว้ขุด part หน้าหรือไม่ก็ part นี้นะ เราลงมา เพื่อหาเหมือง โอ้ เห็นแล้วอยากขุด diamond quest ชุดเกาะเหล็กชุด เกาะเหล็กอุปกรณ์เหล็กก็น่า ทำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหา quest เพิ่มได้ก็ ค่อยเอาใส่แล้วกันนะ แต่ก็ดีใจละ เจอ diamond เรา ลุงพี่เจอเพชรแล้วเย้ <laughs> ยังไงเราก็ถือว่า โชคดีในระดับหนึ่งนะครับ map มันโอ้โห โคตรโคตร โคตร Amazing Spider-Man ไม่ทันเท่าไหร่เจอ diamond แล้ว23 อัน เอามาก่อนเนี่ย23 อันแล้วก็ ทำ pickaxe ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพ่อมา Goodbye.